นอนยาว หลับยาว ไฟมาเมื่อไหร่ครูปลุกหลับยาวเลย หลับยาวอ้าวก้มหน้าหลับไป เอาไม่ต้องกลัวกว่าจะเปิดเครื่องอีกหลับไปก่อน กว่าจะเปิดเครื่องใหม่ เฮ้ยลุกขึ้นมาเปิดเครื่องให้คนหนึ่ง
เปิดไฟเปิดไฟ
มันไฟสำรอง
ไม่ไฟมันติดแค่นี้ไฟมันติดแค่นี้ ไม่เป็นไรหนูหลับไปก่อนได้ลูกเดี๋ยวไฟมาพร้อมกันแล้วครูปลุกนะหลับไป รู้แล้ว โอ้ยมันยังไม่ติดอ่ะนอนไปก่อนไฟมันยังไม่มาอ่ะทั้งหมดหลับลงไป มันติดเมื่อไหร่ก็เรียนหลับไปก่อนไป ใจดีขนาดนี้ให้นอนรอบ5 นาที 5 10 15 20 นาทีหนูเร็วอ่ะตื่นนอนเร็วนอนตั้ง20 นาทีแล้วบิดขี้เกียจอย่างสบายเร็วไปเรียนต่อลูกไปไฟยังไม่มานะให้นอนต่ออีก10 นาทีหรือก็กระไรอยู่เดี๋ยวหาเร็วนี้จะไม่ได้เนื้อหาเลยอ่ะเงยหน้าโตๆมองครูฟังเร็วที่ยังไม่ตื่นนอนตื่นเถอะลูกตื่นเถอะชาวไทยเร็ว ไปอุ้ยนอนกันจริงนอนเอาตายนะไปล้อเล่นไปนอนกันเอาตายนะเดี๋ยวน้ำลายไหลกันหมดเลยอ่ะตื่นนอนฟัง เวลามันเหลือ10 นาทีนะครับนะเพื่อไม่การเสียเวลาครูขอสอนสัก5 นาที5 นาทีนั่งเมาส์แล้วกันโอเคอ่ะเงยหน้าโตๆมองครูฟังเร็ว ไหวกันไหมเนี่ยหน้าตาดูไม่ไหวกันเลยอะ